Money ครั้งสุดท้ายที่โซลสุดปังค่ะ มาเสิร์ฟทั้ง prop โปรยเงินเก๋ๆ แล้วก็มุมกล้องใหม่แบบคาบาเร่โชว์มาแล้วที่โซลวันนี้จ้า สวัสดีค่ะ คอนเสิร์ตวันแรกของ Born Pink World Tour ครั้งสุดท้ายจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เหลืออีกทีก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ที่สี่สาวจะปิดจบ Born Pink World Tour กันแล้ว แต่ว่าสำหรับการแสดงวันนี้นั้นน้องมาลง IG Story ค่ะ Build Up Blink ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะ ว่า Blink see you soon ซึ่งวันนี้ก็มีคุณแม่จิตทิพย์ได้ตามมาให้กำลังใจน้องถึงในคอนเสิร์ตด้วยนะ แต่ว่าใดๆค่ะ คอนครั้งสุดท้ายครั้งนี้เนี่ยคือชุดน่ารักมากค่ะทุกคน แอดมินชอบที่สุดก็ชุดนี้เลยค่ะ คือตบหน้าผอสอชาวเน็ตที่แซะทุกเรื่องที่ผ่านมาได้ดีเลยนะ แล้วก็เอวนิดนึงเองนะคะแล้วเป็นตำนาน World Tour เอวหวานมากนะจุดนี้ ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่า performance ของน้องลิซ่าบนเวทีคือคงเส้นคงวาจริงๆ คือเต้นเป๊ะเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วการแสดงโซโล่เดี่ยวในเพลง Money ของวันนี้เนี่ยจะบอกว่าแสงแซ่มากโห่ร้องกึกก้องดังลั่นฮอจริงๆ เพราะว่าน้องมีปรับเปลี่ยนลายเต้นบางท่าอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะตอน Dollar Bills Dollar Bills นี่คือตำนานนอนมายังไงให้สวยค่ะ Position Body คือวางดีจริงๆนะ แล้วท่านี้ก็ค่อนข้างปรับเสียนิดนึง ทั้งคนนอนแล้วก็คนยกเลยค่ะ เพราะถ้าองศามันชี้ผิดไปสักนิดเดียวเนี่ย ท่านี้มันจะออกมาดูแบบไม่จืดเลยทีเดียวเชียว แต่ถือว่าน้องกับพี่ๆแดนเซอร์คือทำออกมาได้ดีมากนะคะ แล้วทีมแดนเซอร์ 2 วันนี้คือขนมาแบบเน้นๆ คืนกำไรให้กับคนดูเลยนะ เห็นบอกว่ามีทั้งทีมแดนซ์ของ YGX แล้วก็อเมริกานะคะ ที่บินมาแสดงถึงที่นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ Money กันต่ออีกนิดนึงค่ะ คือลูกเล่นวันนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆ อย่างแรกที่สังเกตได้ในคอนครั้งสุดท้ายก็คือการปล่อยแบงค์ LALISA นะคะ ปล่อยมาแบบฉ่ำมากในช่วงการแสดงเพลงเดี่ยวของน้อง มันคือ prop โปรยเงินที่หล่นมาแบบละลานตามากอะทุกคน โปรยแบบสะใจอีแม่ยอยยิ่งนัก แล้วแบงค์เขาก็ไม่ใช่พิมพ์มาแบบไก่กานะคะ แฟนๆก็ซูมรายละเอียดกันดูเนี่ย มันคือแบงค์1ล้านเหรียญดอลลาร์ ด้านหลังเป็นภาพสี่สาวกอดกัน พร้อมคำว่า Blackpink in your area ส่วนด้านหน้าธนบัตรก็เป็นภาพน้องชุดไทยใน MV LALISA ด้วยค่ะ มีรหัสแบงค์เป็นวันเดือนปีเกิดของน้องด้วยนะ 27 มีนา 1997 แล้วก็มีปีที่เดบิวต์นะคะ 2016 ตัวเลขนี้ พร้อมกับลงลายเซ็นของน้องลิซ่าด้วย เป็นไงคะ บอกแล้วว่าไม่ได้พิมพ์แบบสุดๆนะคะ detail ละเอียดยิบจ้ะ จนหลายสื่อลงข่าวนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบอกว่าลิซ่า Blackpink drop เงินของเธอระหว่างการแสดงในคอนเสิร์ตวันนี้ เป็นไง ขโมยซีนได้อีกแล้วนะคะ จากพื้นที่สื่อ เลิศมาก แล้วก็แสดงมุมกล้องอะไรต่างๆ คือมันดูปรับเปลี่ยนแล้วก็แตกต่างไปจากเดิมด้วยนะ แฟนๆก็เลยแซวกันใหญ่ค่ะ ว่าแบบเฮ้ยนี่มันมุมกล้องคาบาเร่โชว์ชัดๆลิซ่าเอาเวลาไปซ้อมตอนไหนละเนี่ย บางคนก็บอกว่าอยากดูการแสดงที่ Crazy Horse แล้ว พอเห็นน้องลิซ่าแสดงมันนี่ในวันนี้เนี่ย ก็คือรอแทบไม่ไหวกันแล้วอะไรประมาณนั้น ซึ่งเราจะได้เห็นหรือเปล่า แอดมินยังไม่รู้เลยค่ะทุกคน แต่พอหลายคนบิวมาขนาดนี้ แอดมินก็อยากดูเหมือนกันนะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าปลายเดือนนี้จะมีสักช็อต2ช็อตสั้นๆโผล่มาให้แฟนๆได้หวีดกันบ้างหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าน้องของเราคือเวลาเดินอะแอดมินชอบมากเลย Everywhere is runway ค่ะ เป็นคนที่รู้ตัวเองนะคะว่าเดินยังไงให้เด่นให้สวยให้ปัง พออยู่บนเวทีแล้วคือน้องติ๊กถูกทุกข้อเลยนะ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานแล้วเป็นเวลาส่วนตัว น้องก็จะสบายๆนะคะ แล้วก็เป็นคนชิวๆอ่ะเนี่ยช็อตนี้เลยที่กำลังเดินกลับไปรวมกับเพื่อนกลางเวที คือ movement อะไรต่างๆ มันดูเราลื่นตามากจริงๆนะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็เอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ยังไงเจอกันอีกทีเป็นคลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ
오랜만이에요, 블링크. 리사예요.